เมืองประดิษฐานอยู่ที่วัดโพชัย ก็เป็นธรรมดา
ษาขั้นพื้นฐาน ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ประธานในพิธี โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม เป็นโครงการในความดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สพฐ.โดยมีรูปแบบการจัดการห้องเรียนคือ ใช้หลักสูตรการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนได้รับการพัฒนาและส่งเสริมกิจกรรมทางด้านวิชาการเพิ่มพิเศษ เช่นการเยี่ยมชมหน่วยงานวิจัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน การจัดวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยีและศึกษาแม่ข่ายให้เป็นโรงเรียนเจ้าภาพ ในการ
เทพวิทยาคาร ท่านนายกยุทธนา
ยุทธนาศรีตบุตร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด หนองคาย ท่าน ที่ปรึกษา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านพิษณุศรีพล ท่านผู้ตรวจราชการ กปท. ท่านดร.สุชาติ ตรักสุข ท่านผู้อำนวยการทวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร พี่น้องผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษา ที่ร่วมโครงการ ท่านนายกสมาคม ครูและผู้ปกครอง โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ท่านอาจารย์ ท่าน ผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคายท่านรองผู้อำนวยการเขต ท่านอาจารย์ในสังกัด โรงเรียนในโครงการ เครือข่ายเพื่อพัฒนาโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เทคโนโลยี
โอเคครับ คัดครับผม